รีวิวสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
กับสถานีรถไฟต่างจังหวัดของญี่ปุ่นต่างกันยังไงไปดู นี่คือหน้าสถานี
นี่ก็หน้าสถานีเหมือนกัน
นี่คือป้ายของเขา
และนี่คือป้ายของเรา เปลี่ยนชื่อมาเป็นปีแล้วแต่ป้ายยังไม่เปลี่ยนเพราะงบ
นี่คือป้ายรถเมล์
และก็ป้ายรถเมล์เหมือนกัน
มีจุดจอดแท็กซี่เป็นระเบียบ
ที่นี่ก็มีระเบียบแถมรถสีสันฉูดฉาด
นี่คือสถานีรถไฟต่างจังหวัดของญี่ปุ่น
และนี่คือสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
นี่คือบรรยากาศภายในสถานี ซึ่งแตกต่างจากเมืองหลวงของที่ที่เราจากมา ภายในสถานีมีห้างและร้านค้ามากมาย ร้านจะเยอะไปไหนเนี่ย ในสถานีไม่ได้มีแค่ห้างเดียวนะ ยังมีอีกห้างหนึ่ง
ส่วนที่นี่ห้างใกล้สุด JJ Mall จตุจักร เดินไปแค่ 2 กิโลก็ถึง
นี่คือข้าวกล่องญี่ปุ่น ราคา 840 เยน เท่ากับ 198 บาท
นี่คือข้าวกล่องไทยราคา 55 บาท อร่อยแซ่บแถมถูกด้วย
มีตู้ล็อกเกอร์ไว้ฝากของ
ที่นี่ก็มีสีแจ่มกว่าเยอะ แถมมีกล้องวงจรปิดด้วย
นี่คือจุดจำหน่ายตั๋ว
ที่นี่ก็มีเหมือนกัน
มีทั้งเคาน์เตอร์และตู้อัตโนมัติ
มีทั้งแบบ walk in หน้าเคาน์เตอร์ และซื้อออนไลน์ไม่ต้องไปยืนงงหน้าตู้
ป้ายบอกทางชัดเจนดูง่าย นี่คือสายรถไฟของต่างจังหวัด เยอะพอๆกับที่ที่เราจากมา นี่คือแผนผังสถานีและพื้นที่รอบข้าง มีตู้โทรศัพท์สาธารณะ ยังใช้อยู่เหรอเนี่ย
แต่ที่นี่ไม่ต้องใช้เพราะมีจุดชาร์จแบตเตอรี่ ยืนเฝ้าด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวหาย
โห มีลิฟต์แก้วด้วย
ที่นี่ก็มีลิฟต์แก้วเหมือนกัน แก้วจริง
มีรอบรถไฟออกทุก 10 นาที
ๆ มีรอบรถไฟออกทุกชั่วโมง
ชานชาลาเยอะมาก มีป้ายบอกตำแหน่งตู้รถไฟชัดเจน นี่คือป้ายสถานีรถไฟ นี่คือภายในชานชาลา นี่ก็ชานชาลาคู่กับรถไฟสุดคลาสสิก หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว